สวัสดีครับผมอยู่กับช่องก็เก่งเกิดมาซ่อมนะครับนี่ อีซูรถยกนะครับ ทำการ ดำเนินงานต่อนะครับเดี๋ยวยกใส่แล้วมีรถใช้แล้วนะครับ ก็ วันนี้จะคุยเรื่อง อ่า solenoid vacuum นะครับใต้ท่อร่วมไอดี ของ อีซู นะครับเดี๋ยวเอาตัวอย่างก่อน นี่นะครับเป็นท่อร่วม ไอดี ของ อีซู Dmax นะเอาตัวอย่างอันนี้คร่าวๆนะครับ โดยส่วนมาก อีซู เครื่องตระกูล สี่ เจ เค สี่ เจ เจ ยูโรไหนก็ แล้วแต่นะครับ ส่วนมากจะอยู่ตรงนี้ เนี่ยยึดอยู่ตรงนี้ครับยึดอยู่กับชุดรางความเร็วอยู่ตรงนี้นะครับ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ของใหม่นะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย บาท นะครับพันกว่าบาทนะของแท้นะ ของแท้นะครับ รหัสที่เกิดขึ้นก็จะประมาณว่า รหัส หนึ่งสี่แปดศูนย์ขีดหกนะครับ ยิ่งถ้ามีขีดตามท้ายเนี่ยขีดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกอ่ะ ขีดหกมันก็จะเจาะจงเลยนะครับว่าตัวไหนนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ แทน นี่อยู่ตรงนี้นะครับตำแหน่งการยึดนี่อยู่ท่านี้เลย ครับ ท่อก็จะไปเสียบเข้าอันนี้นะครับนี่เป็นลิ้นช่วยในการเปิดท่อ เปิดปิดท่อร่วมไม่ดีนะครับเป็นอากาศช่วยนี่จะเป็นลิ้นอย่างนี้นะครับเนี่ย อันนี้สกปรกไปหน่อยนี่ครับ แต่ พอเวลามันเกิดปัญหานะครับ ไฟเด้งไฟโชว์วิ่งไม่ออกถ้าเป็นมอเตอร์ อี จี อาร์ ตัวนี้นะครับ มันวิ่งได้นะ นะครับ สายไฟตัวนี้ บางทีเอ่อ solenoid ตัวนี้อาจจะช็อตนะครับมันจะบวมนะครับตรงนี้ เนี่ยตรงนี้จะบวมนะครับเปลี่ยนสีนะครับ มาต่อบางทีลูกค้ามานะครับก็ เอ่อ เวลาตัวนี้ เอ่อเวลาเอ่อเครื่อง ไฟรูปเครื่องโชว์แล้ววิ่งไม่ออกเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่า อุปกรณ์นะครับ ตัว อุปกรณ์เนี่ยมันร้อน มันจะเปื่อยมันจะบวมมันจะพองตรงนี้นะครับมันจะเปลี่ยนสีเลยนะจากสีเขียวอย่างเงี้ยมันจะเปลี่ยนเป็นสีแบบไหม้แบบมันจะพองออกมานะครับก็คือ ขดลวดทองแดงข้างในเนี่ยมันทำงาน มันร้อนนะครับมันร้อนแล้วก็อยู่ใกล้เครื่องด้วยแล้วอุณหภูมิมันสูงนะ เพราะกล่องมันเริ่มจับ อ่าเขาเรียกอะไรมันเริ่มกับจับการ เอ่อ ค่าของไฟเนี่ยมันเกินนะครับแล้วก็มันอาจจะช็อตนะ กล่องจะสั่งตัดนะครับพวกนี้จะมีไฟเลี้ยงนะฮะแล้วก็ใช้ลบมายิงสัญญาณเปิด วาล์วแวคกัมตัวนี้นะครับตัวนี้กระป๋องตัวนี้นะครับ ต่อมาส่วนเส้นนี้ก็ต่อมาจากหม้อลมตัวนี้จะเป็นระบายทิ้งนะฮะก็ มันจะฟ้องตัวนี้ครับนะ หนึ่งสี่แปดศูนย์นะครับ พี หนึ่งสี่แปดศูนย์ขีดหก ไอ้ขีดหกเนี่ย เอ่อมันจะบ่งบอกเลยว่าไอ้ตัวตามท้ายเนี่ยไม่ใช่ว่ามีไว้เท่ๆนะครับ มันจะเจาะจงเลยว่า ตัวไหนนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า ขึ้นหนึ่งสี่แปดศูนย์อย่างเดียวอ่ะไม่มีขีดตามหลังเนี่ยนี่ครับทั้งระบบเลยนะฮะอาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องสายไฟนะครับ ก็อย่างตัวนี้นะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย บาท ซึ่งลูกค้าบอกว่าจะมาหาผมนะครับ แล้วก็ไม่มานะครับนี่ครับผมก็ซื้อของมาเรียบร้อยแล้วนี่ฮะให้ความรู้ด้วยแล้วผมก็บ่นด้วยนะครับ ทีนี้นะครับ มันจะเป็นเคสตัวอย่างนะครับอันนี้ขอเริ่มบ่นเลยนะ เป็นเคสตัวอย่างนะครับสำหรับลูกค้านะครับ ใครโทรมาถาม ผมก็จะไม่บอกแล้วนะครับ อาการอะไรก็แล้วแต่ที่ผมทำแล้วแก้ได้ผมก็จะไม่บอกนะครับ เพราะว่า ไอ้ประเภทให้ความหวังแล้วก็ว่าจะมาหาเนี่ยแล้วผมซื้อของมาเนี่ยนะครับ นะฮะ แต่เขาทักไลน์มาผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับโอเคลองดูเอานะครับ ทีนี้ถ้าเปลี่ยนแล้วไม่หายนะครับแล้ววิ่งมาหาผม โดนหลายตังค์เลยนะครับผมบอกก่อนนะครับ สำหรับโค้ดปัญหาหนึ่งสี่แปดศูนย์นะครับ นะฮะแล้วไม่ต้องมาบอกนะครับว่า ตัวนี้เสียช่างบอกตัวนี้เสียให้เปลี่ยนตัวนี้นะครับผมบอกให้ลองดูนะครับถ้าไม่หายล่ะ <laughs> นะครับเนี่ยผมซื้อของมานะครับแต่ผมเปลี่ยนไปผมไม่ทำแล้วไม่หายผมก็ไม่ได้คิดเงินลูกค้านะลูกค้าก็มีของลองด้วยแต่อันนี้เขาบอกเดี๋ยวเขาลองดูก่อน ทีแรกเขาบอกว่าเดี๋ยวผมมาหาพี่ดีกว่านะครับถามอยู่ไหน อยู่บางบัวทองครับ แต่ ผมก็บอกทีแรกแล้วบอกว่าให้ลองหาเปลี่ยนดูก่อนนะไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมมาหาช่างดีกว่านะครับเดี๋ยวผมมาหาเลย ขอ location หน่อยครับส่ง location อะไรเรียบร้อยปุ๊บสักพักทักมาตัวนี้ใช่ไหมครับที่ว่ามันเสีย ก็คือมึงอยากจะทำเองอ่ะ ใช่ไหม คือเป็นทำรถขายอ่ะเป็นเต็นท์รถอ่ะก็คืออยากหาความรู้แล้วก็เอาไปทำเองเพื่อจะได้ไม่ต้องมาเสียค่าวิชาอะไรเขาค่านู่นนี่นั่นให้เขานะครับ ถ้าโทรมาถามผมเนี่ย เราไม่ได้มาเนี่ยผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะแต่อันเนี้ยโทรแล้วก็บอกว่าจะมาหาแล้วทีเนี้ยเขาทักมาถามผมว่าตัวนี้ใช่ไหมครับผมก็ถามอ้าวจะมาไหมฮะ เขาบอกเดี๋ยวผมหาซื้อดูก่อนนี่ครับ คือแค่นี้ความจริงใจคือไม่มีแล้วนะครับ ถ้าคุณไม่มาแล้วคุณผมบอกว่าให้หาตั้งแต่ทีแรกนะครับ เออผมก็ว่าอยู่ถ้าคุณไม่มา ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคุณบอกว่าคุณจะมานะครับ แล้วผมซื้อของมาเนี่ยพันสี่ เออ แล้วผมก็ต้องเอาไปคืนเขาอีกเนี่ยนะครับ แล้วมันจับแล้วมันเลอะไม่ได้ด้วยนะ อย่าให้เลอะนะครับ เลอะนี่เขาไม่รับคืนเลยนะครับ เพราะผมไม่อยากจะเอามาดองเอาไว้นะครับ อะไรพันกว่าบาทนะครับ สำหรับโค้ด พี หนึ่งสี่แปดศูนย์ เบื้องต้นก็ตัวนี้นะครับ เปลี่ยนแล้วไม่หายก็ต้องเป็นตัวอื่นนะฮะ เพราะว่า ระบบวงจรไฟมันจะเชื่อมโยงถึงกันแทบเกือบทุกอุปกรณ์ของเซ็นเซอร์นะครับ นะฮะนะครับผม แต่เบื้องต้นก็คือตัวนี้เปอร์เซ็นต์ที่จะเสียนี่สูงมากนะครับ เพราะว่ามันทำงานตลอด นะครับ เวลามันทำงานเนี่ยมันจะทำงาน นานนะครับ ยิ่ง อ่ายิ่งถ้าลิ้น ท่อรั่วไม่ดีเนี่ยสกปรกมากๆนะ ท่อรั่วไม่ดีสกปรกมากๆพอมันไม่ได้ค่าตามที่ต้องการมันระบายอากาศไม่ได้ตามที่ต้องการเนี่ย หรือว่าค่าอากาศมันไม่ได้ทำตามที่ต้องการมันก็จะสั่งเปิดอยู่อย่างนั้นนะครับมันจะสั่งให้เปิดตลอดเวลาจนมันร้อนนะครับ นะฮะจนมันร้อนนะครับมันร้อนมากๆเข้ามันก็บวมพองแล้วเกิดอาการช็อตด้านในนะครับมันจะกล่องจะตัดระบบฮะรถไม่สามารถวิ่งได้นะครับ นะฮะสำหรับ คุณที่โทรมาถามผมนะครับแล้วคุณบอกว่าจะมาแต่คุณไม่มานะครับ ถ้าคุณแก้แล้วไม่หายก็ไม่ต้องมาหาผมนะครับ นะฮะผมทำคลิปเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยคุณดูคลิปผมนานแล้วนะครับคุณโทรมานะครับ คุณโทรมาถามผมแล้วคุณบอกว่าเดี๋ยวผมวิ่งมาหานะครับ ผมจะมานะครับขอ location <laughs> แล้วก็ไม่มานะครับ คุณเป็นคนที่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนนะครับทีนี้ ใครโทรมาผมจะไม่บอกอะไรทั้งนั้นนะครับถ้าอยากจะรู้อะไรก็เอารถวิ่งมาทำกับผมเองนะฮะ ผมรู้แล้วครับว่าทำไมช่างทั่วไปเขาถึง ไม่ค่อยอยากจะบอกนะครับ นะฮะ โทรมานะครับไม่อยากจะบอก นะครับ เขาอยากจะให้รถนำมาเช็คนะฮะ นะครับผมทุกอย่างมีค่าวิชาชีพนะครับผมก็ พูดตามความจริงนะครับ นะฮะตามเนื้อผ้า แต่ที่ผมบอกนี่ก็คืออาจจะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วที่ผมจะบอกนะครับ ใครที่เป็น เอฟ ซี ติดตามกันน่ะก็จะรู้นะครับ โทรถามได้นะถ้าคุณไม่มาผมก็บอกนะครับ แต่นี่คุณรับปากว่าคุณจะมา ทีนี้คุณไปหาซื้อของใส่เองนะครับผมก็ซื้อของรอไว้แล้วเนี่ย นะครับ เกิดปัญหาเลยครับ <laughs> ต่อไปคืนนะฮะขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมนะครับช่องกอเก่งเกิดมาซ่อมนะครับ ทั้งความรู้และก็ขอระบายนิดนึงนะฮะสำหรับ ใครที่โทรมาถามผมนะครับ นะฮะ อย่าว่ากันนะครับ ทุกอย่างมันต้องมี มีเหตุและผลนะครับ ผม บอกได้หมดนะครับ คุณโทรมาถามผมก็บอกได้นะครับเพราะ แถมผมก็ไม่ได้อะไร ผมก็เสียเสียเวลาทำงานด้วยนะครับแต่ผมก็ยังบอกให้นะครับเพราะว่า ถ้าโทรมาผมก็บอกนะครับ ถ้าไม่โทรมา คอมเมนต์มา ผมก็ไม่ขี้เกียจพิมพ์นะครับ ผมบอกนะ ผมขี้เกียจพิมพ์ นะครับ แต่ทีนี้คุณบอกว่า จะมาทำไปทำมา คุณก็ไม่บอกผมก่อนนะว่าเออพี่ผมไม่ได้ไปแล้วนะ เดี๋ยวผมลองดูก่อนนะครับ อ่า อันนี้คุณก็รับไปนะครับ คุณก็แก้ปัญหาเอาเองนะฮะ นะครับผม ก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับการรับชมนะฮะ อ่ารถคันใดวิ่งไม่ออกนะครับ ไฟเครื่องโชว์นะครับ จับโค้ด ถ้าเป็นอ่า อี จี อาร์ นะครับ วิ่งได้นะครับ ปกติไฟโชว์นะครับ ก็ขอบคุณนะสำหรับการรับชมนะครับ สวัสดีครับ